ใครที่นั่งนานๆแล้วมีอาการปวดหลังเรื้อรัง วันนี้เรามี 3 ท่ายืดคลายปวดหลังถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันค่ะท่าแรกนะคะเราจะมายืดคลายกล้ามเนื้องอสะโพกชั้นลึกเนาะเพราะเวลาเราอยู่ในท่านั่งอะค่ะกล้ามเนื้องอสะโพกชั้นลึกตรงนี้เขาจะอยู่ในท่าที่งอและเกร็งค้างแบบนี้เป็นระยะเวลานานๆเราจึงต้องคอยหมั่นยืดกล้ามเนื้อมัดนี้เนาะเพราะว่ามัดนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าเกิดเขามีการเกร็งตัวหรือตึงรั้งขึ้นมาค่ะก็จะมีผลต่อแนวกระดูกสันหลังเราได้นะคะกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะก็มีชื่อว่า iliopsoas นะคะกล้ามเนื้อมัดนี้จะเกาะตั้งแต่แนวกระดูกสันหลังนะแล้วก็ผ่านกระดูกเชิงกรานนะคะแล้วก็มาเกาะที่กระดูกต้นขาด้านบนนะคะที่การยืดท่านี้นะคะเราก็ให้ไปยืนข้างกำแพงเนาะเอาข้างที่เราต้องการยืดอะค่ะไว้ทางด้านหลังนะคะแล้วก็ใช้แขนเราอะค่ะแปะไว้ที่กำแพงนะก้าวขาข้างที่เราต้องการยืดไปทางด้านหลังให้เราย่อเข่าลงแบบนี้นะคะ ตัวตรงนะคะให้เรารู้สึกตึงๆทางด้านหน้าตรงนี้นะคะในส่วนของขาข้างนึงนะคะเราก็จะทำมุมประมาณ90องศาไว้นะคะเราจะรู้สึกตึงข้างในลึกๆนะคะหลังตรงนะคะค้างไว้อย่างเงี้ยประมาณ30วินาทีหรือ60วินาทีมือนะคะเราจะชิดกำแพงไว้นะคะเพื่อที่จะป้องกันเราล้มท่านี้ค่ะประมาณ 3-5 ครั้งเนาะแล้วก็พอทำข้างนี้เสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมทำอีกข้างหนึ่งนะคะท่าที่2นะคะจะเป็นการยืดคลายกล้ามเนื้อน่องนะคะเพราะว่าเวลาเราอยู่ในท่านั่งอะค่ะกล้ามเนื้อในส่วนของขานะในส่วนของน่องเนี่ยก็จะอยู่ในท่าที่งอตลอดเวลานะคะเราก็จะทำการยืดโดยการที่เอาข้างที่เราต้องการยืดอะค่ะไว้ทางด้านหลังนะคะก้าวขาข้างหนึ่งนะคะให้นิ้วโป้งติดกำแพงเลยนะคะแล้วก็เอามือค่ะดันที่กำแพงนะคะทีนี้ให้เราโน้มตัวไปข้างหน้านะคะโดยที่ลำตัวเราเห็นไหมลำตัวกับขาเราเนี่ยจะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะนะโน้มไปนะคะนะให้รู้สึกแค่พอตึงส่วนของเท้านะคะแนบติดพื้นตลอดเลยนะคะค้างไว้แบบนี้ค่ะ30วินาทีหรือ60วินาทีนะคะให้ทำข้างละ 3-5 ครั้งค่ะท่าที่3นะคะจะเป็นท่าที่เราจะยืดคลายการเชื่อมโยงของกล้ามเนื้อนะตั้งแต่แผ่นหลังนะที่แล้วก็สะโพกต้นขาด้านหลังจนถึงน่องและข้อเท้าเลยนะคะท่านี้นะคะเราจะยืนกางขาเท่าขนาดหัวไหล่นะคะแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้ามือแปะกำแพงแบบนี้นะคะเราจะยืดก้นไปทางข้างหลังนะคะที่สำคัญนะหลังเราจะไม่ค่อมแบบนี้นะคะหลังจะอยู่ที่ในแนวที่ตรงนะคะเราจะยืดไปเท่าที่เรารู้สึกตึงนะคะพอตึงปุ๊บอะค่ะค้างไว้แบบนี้30วินาทีถึง60วินาทีนะคะแล้วแต่เลยนะคะแล้วก็ให้ทำนะคะ 3-5 ครั้งค่ะ3ท่ายืดนี้นะคะเราสามารถทำได้นะไม่ว่าจะเป็นเบรกเช้าเบรกบ่ายหรือว่าทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเรานั่งนานแล้วเริ่มรู้สึกว่ามีอาการตึงๆหลังนะคะเพื่อที่จะป้องกันอาการปวดหลังเรื้อรังกันค่ะสุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดใครที่มีความตึงตัวของกล้ามเนื้อหรือว่าเรียกว่าตัวตึงนะคะเราสามารถมาไลฟ์บริหารสดๆพร้อมกันนะคะในไลฟ์ยืดเหยียดอะค่ะทุกวันเวลา 20.40 น.นะคะ ยกเว้นเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นคือวันจันทร์แล้วก็วันเสาร์นะคะ ถ้ายังไงใครตัวตึงนะมาบริหารพร้อมกันสดๆนะคะ จะได้มีเพื่อนมาบริหารไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ